Go เอาละสวัสดีครับก็พบกับผมนะ ใน ID Channel เช่นเคยนะ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกับ Channel ผมเลยนะ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะ หนูก็เป็นหนูตัวเดิมเฮ้ยไม่ใช่แล้ว นะ ก็ วันนี้มินิเกมอะไรอะ มินิเกมอะไรวะจำไม่ได้แล้ว Hunger Game นะ เหลืออีก4 นาทีแล้ว ตอนนี้นะผมกำลังหาคนที่จะ PvP อยู่นะฮะ ผมไม่ค่อยเจอกล่องเลย เจอของแค่นั้น เจอแค่นั้น นะ ก็ไม่เจอคนเลยเพื่อเอาเข็มทิศมาตรงนี้ดีกว่า เพราะอันตราย อันตรายมากเอาไว้ตรงนั้นนะ เฮ้ยมีกล่องเหรอทางนี้ ทางนี้ใช่ไหม เข้าไป ไหนว่าไหนวะ เดินตรงไปเหรอ อ๋อ player มา เลยนะ จังหวะนี้ บูอย่างเดียวนะ นั่งไงนั่งไงกล่องนั่งไงกล่อง เดินไปเรื่อยๆนะ ตามเข็มทิศไปนะ ตามไปนะ ตามไปเรื่อยๆนะ จังหวะนี้เข็มทิศพาผมไปไหนแล้วพาผมไปไหน มันพาผมไป มหาสมุทร หรือไงวะเนี่ย ช่างมันเถอะ เข็มทิศใช้ไม่ได้ผลนะ ตอนนั้นผมเนียนมา ไม่ได้ลงคลิปเลย ลืมลงคลิปนะ ตอนนั้นผมตอนเริ่มแรกว่าจะลงคลิปหน่อย เห็น แต่ลงไม่ได้อะคลิปหายเฉยเลยนะ ลงไม่ทันนะ ไม่ทันยังไงนะ ไม่มีใครห้ามนะเฮ้ย นะ มินิเกมนี้ก็ไม่ค่อยบั๊กแล้วนะ ไม่ค่อยแหลก ไม่บั๊กหรอกไม่บั๊กหรอก ไม่แหลกแล้วนะไม่ค่อยแหลกแล้ว นั่นป้ายเหรอ ป้ายอะไรน่ะ มันคือป้ายอะไรน่ะ เอ้า ไอสิ่งที่ดี ไม่รู้เลยว่ามันคือป้ายอะไรน่ะ ดูสิ จะดูทำไมน่ะ เออ ช่างฮะ ตอนนี้ผมต้องรีบหาคนแล้วนะ เหลืออีกกี่นาทีอะ2 นาที เฮ้ย เอากล่องก่อนกล่อง ขอดาบเพชรหน่อย ทีนั้นจะหาคนมาสู้ ทีนี้เหลืออีก 1 นาทีผ่านไป กล่อง เย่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  เอา อะไรอ่ะ มันเป็นอะไรของมันเนี่ย เนี่ยฮะ เขาอาจจะโดนหลอกแล้วก็ได้ มันชอบหลอกอ่ะ ก็คือไม่สามารถลงไปได้ แล้วนี่มีกล่องให้ทำไมอ่ะ เออ ก็งงอยู่นะ แอดมินเขาสร้างมาเป็นไงอ่ะ น่ะ ก็ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรแหวะ 3 2 1เฮ้ย กลับมา อุ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลก เลยสองสองไอ้นั่นดาบเพชรเหรอ creeper ไฟ creeper ไฟดาบเพชร creeper ไฟดาบเพชรเฮ้ยจุ๊บจุ๊บ นั่นน่ะ creeper ไฟดาบเพชรเหรอดาบเพชรเหรอ ไม่กลัวฮะไม่กลัวนะดาบเพชร จังหวะนี้นะผมไม่กลัวดาบเพชรนะ มีดาบหินไม่กลัวดาบเพชรนะ โคตรเกรียนเลย อะไรวะ นะ จังหวะนี้นะเริ่ม PvP นะ โคตรโกงเลยฮะดูพวกกันด้วยนะดูมันทำ นะ ไม่เหมือนคนไทยเลยฮะคนอังกฤษน่ะ มา ถ้าเกิดชนะนี่จะดีใจมากเลย น่าจะแพ้แหละเพราะว่า เช็ดเด เช็ดเดเช็ดเดเช็ดเด เช็ดเดเช็ดเด ตายไหมตายไหมตายไหมผมตายไหมฮะจังหวะนี้ โอ้ยได้ที่สองอ่ะ ผมได้ที่สองใช่ไหม โคตร ก็คือ creeper ไฟมันโคตรโหดแหละ นะ creeper ไฟหรือ creeper ลาวาวะ เรียกว่าไงฮะ ไอ้ BSG เนี่ยนะ เล่นได้ทุกเวอร์ชันนะฮะ ก็นอกจากเซิร์ฟ มันก็เกมแล้วก็มีเซิร์ฟ อีกหลายอย่างนะ จะมีเซิร์ฟ Bedwars ด้วยนะฮะ เนี่ยนะเซิร์ฟเบสวอลผมกดเข้าไปแล้วนะ จะเป็น skin นี้เลยนะเบสวอลนะ แอดก็จะเป็น skin นั้นแหละนะฮะ ก็ คน ที่เคยเล่นเซิร์ฟ RBSG ก็อย่าลืมเม้นด้วยนะครับ แล้วก็อย่าเม้นด่าผมด้วยนะครับ บางทีก็ ขออภัยด้วยนะ นะ ก็วันไหนอยากให้ลงคลิปอะไรทำอะไรก็บอกผมได้นะ นะ ก็ รอนานจัง นะมาแล้วฮะที่สเปซวอลนะสเปซวอลก็อัปเดตเหมือนกันนะฮะ อัปเดตเล็กน้อยนะ ก็คือ skin เขายัง bug กันอยู่นะ skin นะบางคนก็ไม่ bug บางคนก็ bug นะ skin นะ นะ เนี่ย skin สตีฟที่มันใส่แบบนี้เนี่ย จริงๆแล้ว skin นี้มันเป็น skin ผู้หญิงนะ ใช่ไหม แขนมันเล็กไง อเล็กไอ้นี่ก็ รู้สึกว่ามันแต่งมานะใช่ไหม รู้สึกว่ามันแต่งมา กินอ่ะ แต่ตีว่ะแน่ชัดแน่นอนอ่ะ บัก อ่ะ ตีเป็นบักแน่นอนนะฮะ skin อ่ะ เนี่ยเสื้อสีชมพูนะเห็นไหม คิดว่าเบสวอลมันรอนานนะเอ้าดูมันได้ไงอ่ะ เอ้า เช็ดเอ้า ช่างมัน เข้าที่ Skywars ดีกว่านะ Skywars ผมชอบที่สุดเลยนะ หลังจากที่นั่นผมได้ ก็ Skywars ผมจะเล่นแบบมือโปรนะฮะ แต่ตอนผมขยับหัวมันก็ขยับได้นะ ก็ไม่รู้เพราะเหตุใดนะ ก็ ใน LBSG ตอนนี้นะ มันมีให้เล่นเวอร์ชัน 0.15 ขึ้นไปนะ ใช่ไหม ใช่ ตอนนี้ผมเล่นเวอร์ชัน 1.0.5.3 นะ ได้เป็นคนเดียวได้เป็นคนดูเหรอ ขอออกก่อนนะ แล้วไอ้คนนั้นเป็นหัวขวดได้ไงอ่ะ เออ นะ สกายวอลนี้ก็เจ๋งนะ เขาสร้างได้ดีมากนะโดยใช้การใช้ command block ใช่ไหม น่าจะใช่นะ น่าจะนะ แต่ในคอมต้องใช้แน่นอนนะ command block อะนะ อ่ะ มาเลย แลกกล่อง วันนี้นะผมได้เข้ามา ผมรู้สึกว่าผมต้องการที่จะตีไอ้นี่ตกมากนะ ต้องการนะ ต้องการ ต้องการ ต้องการที่จะตีมันตก ต้องการ ต้องการแอร์ โคตรเกรียนเลย ออกดีกว่า จะออกเว้ย เอ๊ะ นะ สกายวอลนี่ก็ดีอยู่เนาะ ไอ้นี่เป็น skin หัวขวดได้ไงวะเนี่ย ให้ถามหน่อย ไอหัวขวด เฮ้ย ต้องรอ player เข้าใช่ไหมเนี่ย มา เข้ากี่คนแล้ว คนชื่อว่ามินิเกม มิเกม 2905แล้วผมชื่อว่าอะไร เนี่ยผมไม่อยากให้ชื่อมันไอ้นั่นน่ะ ไม่อยากให้ชื่อมันบั๊ก ก็สกายวอลนะธนู ยิงไม่ออกเลยนะ ก็ไม่รู้เพราะอะไรฮะ ตรงนี้ผมจะมาเล่นแบบมือโปรนะ ได้ไหมไม่รู้นะ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะ เพิ่มเติมคือไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยพูดทำไมวะเนี่ย นะฮะ บางทีก็เสียงเบาไปหน่อยนะฮะก็ขออภัยด้วยนะฮะ นั่นไงกล่องปึ๊บ ไม่ดาบ โอ้ไม่มีดาบให้เลย เฮ้ยแต่ยังไงก็ดีอะ มีนี่ให้ด้วย ฮะ snowball มันใช้ได้ไหมเวอร์ชันนะ นี่สกายวอล ดีว่ายิงได้ไหม ยิงไม่ได้โยนทิ้งเลย แซส ซอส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  นี่ครับกล่องนะ crafting table นี่ ก็ครับ pickaxe นะ pickaxe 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 axe ทุย axe เว้ย นะขุดอย่างเงี้ยนะ แล้วจะมารีวิวการขุดทำไมวะเนี่ย เฮ้ย แล้วมาขุดไม่ได้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กล่องครับ กล่องครับตู้ ครับดาบมานะ ได้ดาบมาจังหวะนี้ ผมก็ ใช้การมือโปรเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยมือโปร โอ้ย เจ้าช่วยกล้วยทอด ตกโลกยังไม่ตาย แล้วเราต้องชนะใช่ไหม โอ้ย นี่ที่เราบอกว่าไม่บั๊กอะ นี่อะไรบั๊กของเจ๊งเว้ย เชี่ย ขออภัยด้วยนะ มัน ต้องกลับที่ล็อบบี้แล้วแหละ โอ้อยู่เดท ขึ้นตรงเลเวลเลยอยู่เดท ไอหัวขวดแม่เรียกกินข้าวเหรอหรือหลับคาโทรศัพท์ ฮะ หลับคาโทรศัพท์เหรอ หลับคาโทรศัพท์ก็ไม่บอก นะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ